กราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องปองปาย และก็สวัสดีกับคุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนด้วยละกันนะครับ พบกับผมปีใหม่เช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ ซื้อรถออกรถมิตซูบิชิไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถ เอส ยู วี นะครับผมทุกรุ่นนะครับที่เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ นี่ฮะ นี่คือกุญแจรีโมทแบบ เค โอ เอส นะครับ กุญแจรีโมทตัวนี้นะครับ มันเป็นกุญแจรีโมทที่ป้องกันการโจรกรรมนะครับ เพราะกุญแจผีนะครับผมไม่สามารถที่จะสตาร์ทรถเราได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันจะฝังไมโครชิปไว้นะครับผม ก็อย่าให้หายนะครับ บอกเลยว่าโคตรแพงนะครับผม ถ้าทำใหม่เนี่ย Pajero Sport เนี่ยลูกค้าผมเคยทำนะครับ หกพัน กว่าบาทเลยนะครับนะกุญแจตัวนี้นะครับยังไม่รวมค่าติดตั้งนะครับ บอกเลยว่าแพงมากนะครับ ห้ามหายห้ามแตกนะครับ เก็บรักษาไว้ดีนะครับอ่าแล้วกุญแจตัวนี้ยังไงนะครับผมสำหรับนะครับกุญแจตัวนี้นะครับ ถ้าถ่านมันหมดนะครับ เราจะ สตาร์ทรถยังไง เออบางทีนะครับโทรมาถาม เซลล์นะครับ น้องปีใหม่นะพอดีกุญแจพี่ถ่านหมดพี่ปลดล็อกประตูไม่ได้นะคะทำยังไงดีคะอ๋อพี่ไปเซเว่นเลยครับผมไปซื้อถ่านมาเปลี่ยนได้เลยครับพี่ร้อยกว่าบาทนะครับ <laughs> บางทีนะฮะ เซลล์แนะนำนะครับ อันนี้ผมก็จะมาแนะนำเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับผมมาแนะนำให้ฟังนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับ โอเคครับผมด้านหลังผมก็จะเป็นเจ้า Mitsubishi Attrage นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับเป็นรถ test drive ของเรานะครับ ก็กุญแจก็จะเป็นแบบ เค โอ เอส นะครับผมตัวนี้นะ ขั้นตอนแรกนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราหันด้านหลังนะครับ จะมีตัวนะครับ เอาไว้ดึงกุญแจ สำรองนี้ออกมานะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะ ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ ผมก็จะได้แบบนี้เสร็จปั๊บนะครับ กุญแจตัวนี้นะครับ มันไม่สามารถไปไขสตาร์ทได้นะครับ เราดึงมาเพื่ออะไรนะครับ เพื่อไปไขเปิดประตูนะครับ ด้านฝั่งผู้โดยสารฝั่งคนขับอย่างนี้นะฮะ มาถึงปุ๊บ ไขฝั่งนี้นะครับ เพราะว่า ฝั่งนู้นเนี่ยมันจะไม่มีที่ไขนะครับ จะไขฝั่งนี้เพื่อเปิดประตูนะครับ อันนี้รถล็อกอยู่นะครับผม เปิดประตูเสร็จปุ๊บเราก็ มาปลดล็อกประตูฝั่งนี้นะครับ เพื่อเปิดออก โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปที่ ตัวรถนะครับ <coughs> พอเราเอามาที่ตัวรถเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ตัวนี้นะครับมันเป็น ระบบแบบ Engine Start นะครับ มันไม่มีที่เสียบไขแล้วเห็นใช่ไหม <laughs> บอกแล้วไม่มีที่เสียบไขนะฮะแล้วก็อันนี้เก็บไว้ที่เดิมนะครับ แบบนี้ นะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น Mitsubishi Attrage นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวกล้องส่องให้ดูหน่อย ตามมือผมเนี่ยฮะ ครับช่องจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเราก็นำกุญแจนะครับผมเสียบไว้ตรงช่องอย่างนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ พอเราเสียบ กุญแจไว้ตรงช่องเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับ สัญญาณนะครับมันจะจับกับตัวระบบ Engine Start เองนะครับผมหรือว่าถ้าเราเสียบไปในช่องนี้แล้วนะครับ มันไม่ติดนะครับผมเราก็นำกุญแจนะครับมา มาไว้ตรงนี้ก็ได้ครับใกล้ๆกับตัว Push Start ก็ได้ครับแล้วก็เหยียบเบรก แล้วก็สตาร์ทนะครับสัญญาณจะจับให้เองนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับคุณลูกค้านะครับที่ยังไม่ทราบนะครับก็ทำตามที่ผมบอกไปได้เลยนะครับรับรองว่าใช้งานได้แน่นอนนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปีใหม่ด้วยละกันนะครับคลิปหน้านะครับจะมาแนะนำอะไรหรือว่าโปรโมชั่นแบบไหนนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะครับรับรองว่าผมจะทำคลิปออกมาให้คุณลูกค้าได้ชมกันเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ